thaithai channel คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
วีเจจัดให้
วีเจจัดให้นะครับมาแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับเรียกว่าเอาใจครอบครัวไทยๆกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ดาวรุ่งนะฮะหนุ่มน้อยหนุ่มหล่อคนนี้นะครับสูงใหญ่จริงๆนะฮะสำหรับคนนี้ที่เคยมาเยี่ยมบ้านของเราแล้วครั้งแรกนะฮะวันนี้เนี่ยเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซิงเกิลใหม่อัลบั้มใหม่เลยทีเดียวนะครับขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับน้องเจมส์ชินกฤชครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วกันนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับเจมส์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฮะโอ้โหนี่ตัวจริงนี่คือเพิ่งเคยเจอกัน
ครับโอ้โห
เคยเห็นแต่ใน
ครับผม
อุ้ยตัวสูงมากนะ
MV
ครับ
เคยเห็นแต่ใน MV
สูงเท่าไหร่เนี่ย
185ครับ
โอ้โหเดินเข้ามานี่แทบจะติดประตูบ้านเลย ต้องมุดลงมาเลยทีเดียวเพราะว่า
เออ
ครับ
VJ เราเนี่ยตัวเตี้ยๆทั้งนั้นเลย
ไม่เตี้ยนะ
อะไร นะ
165
น้องเจมส์เคยมาที่นี่ละ
ได้อยู่ครับ เคยมาครับผมตอนนั้นมาเขาเรียกอะไร
ครับ
มาคุยมาโปรโมทเหมือนกันใช่ไหม
มาคุย มาโปรโมทเป็นซิงเกิลแรก
เป็นซิงเกิลแรกเลยซิงเกิล
ครับผม
อันนั้นคือ
เพลงรักแฟนเก่ามากเท่าไรจะรักแฟนใหม่มากกว่า
แหม นะฮะเดี๋ยวได้ฟัง
อืม
ครับผม
กันอีกรอบหนึ่งเห็นบอกว่าชื่อเพลงเพลงนี้เนี่ย ยาวที่สุดในปัฐวีนี้
อืมนะฮะ
ยาวที่สุดในแกรมมี่เลยใช่ไหม
กี่พยางค์นะกี่พยางค์นะ
ก็
อืม
ชื่อ
นั่งนับได้วันนั้นก็เท่าไหร่นะ 13 พยางค์
เก่ารักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
ครับผม
อ๋อ
13พยางค์ด้วยกัน
โอ้ยาวจริงๆนะแต่
ครับผม
อืม
ว่าก็ติดชาร์ตของเรา
ครับ
ครับ
คนก็ขอกันเข้ามาเยอะ
ใช่ฮะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม
นะครับ นะฮะจริงๆเราเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
อ๋อเห็นพูดงี้ก็สุพรรณครับ
โอ้พูดแบบนี้
เป็นคนสุพรรณ
คงจะไม่ใช่เด็กใต้นะฮะ
ครับผม
เห็นว่าเป็นเพื่อนกับน้องเปาอะไร
เออ
ใช่ครับผมแน่นอนก็คือ
ด้วย
ครับ
อ้าวไปติดเนอร์เลยคราวนี้
เอาย้อนกลับมาดึงกลับมาฮะ
คืออ่ะมาแล้วนะ
มาละ
<laughs> ครับผมก็
น้องเจมส์เล่าต่อ
เป็นเพื่อนกับกระเปาอะครับผมก็คือเริ่มต้นเข้าวงการเนี่ยก็นี่แหละครับก่อนจะมาอยู่จุดนี้ได้
ครับ
ตรงนั้นแหละครับ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนเข้าวงการ
ใช่ครับผม
คือน้องเปานี่ก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกัน
เป็นคนสุพรรณแล้วก็คือเราเนี่ยได้
เมื่อก่อนขายหนูนาอยู่ริมถนนเหมือนกันเอาไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่เขาเดินสายประกวดด้วยกันเมื่อตอนที่อยู่สุพรรณบุรีก่อนที่จะมาประกวดในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมถูกไหมถูกไหม
ใช่ไหมเวทีนั้นไหมฮะแล้วก็ต่างคนก็ต่างได้ที่หนึ่ง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับผม
ของผู้ชายกับผู้หญิง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือตอนนั้นเรายังใหม่เราก็มีเปาเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่นำเราก็คือเขาเคยประกวดมาก่อนแล้วเขามีทุนในเรื่องเสียงอยู่แล้วเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ
เราก็แบบอ่ะได้เขาเหมือนเป็นเพื่อนเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยแนะนำเวทีประกวดก็เริ่มรักในเสียงร้องเพลงมา
อืม อืม
แล้วก็ประกวดที่แรกที่เดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
เป็นงานวันลอยกระทงที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณเนี่ย
ครับ
ผมได้ที่หนึ่งเปาได้ที่หนึ่งฝ่ายหญิง
อืม ครับ
ผมได้ที่หนึ่งฝ่ายชาย
อืม
ครั้งแรกในชีวิต ดีดีใจมาก
โหได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ
เอ
ๆใช่ครับผมก็เลย
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
อ
ครับผมชอบเลยครับ
ๆใครฝึกซ้อมให้เราอะฮะถึงได้ที่หนึ่งตรงนั้นหรือว่าแบบซ้อมเองทำเองเลย
ก็คือครั้งแรกเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็ลุงเงี้ยครับ
อืม เขาเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับคือทั้งบ้านเจมส์ก็แบบเขาเรียกอะไรอะชอบร้องเพลง
ครับเป็นนักดนตรีอะไรด้วยไหมที่บ้านฮะ
ชอบร้องเพลงลูกทุ่ง ไม่ไม่เป็นครับ
ครับ
แต่คือแม่เนี่ยมีพรสวรรค์เรื่องร้องเพลง
อืม
อ๋อ
พ่อก็เขาเรียกอะไรอะสมัยก่อนเขามีเชียร์รำวงเนาะ
ครับ
พ่อก็แบบว่า นั่นแหละติดตรงนั้นมาก็เลยมีเทคนิคมาสอนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืม เหมือนกับใช้คำว่าครูพักลักจำ
ครับ
อืม
และไม่ได้เรียนร้องเพลงอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหรอฮะ
ตอนนั้นยังครับ
ก่อนที่จะประกวด
ยังเลยครับ
ยังเลยโอ้โหนี่ต้องยอมรับว่าเก่งด้วยตัวเอง
คือ
อืม
ถูๆได้ไถ
ฝีมือตัวเองเลยไม่
ครับ
ครับ
เหมือนกับพี่เฟรนชิพนะเรียนก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยซิงเกิลไหนเนี่ยยังเลยอ่ะลุ้นกันต่อไปนะฮะ นี่ก็ถือว่าแล้วก็เข้า
อืม
พอหลังจากนั้นเวทีนั้นถือว่าเป็นเวที
อันนี้ด่าน้องเสร็จแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ไม่ ให้น้องแก้ก่อน จริงๆยากไหมเฟรนชิพยากไหมอาจารย์เพราะเขาสอนร้องเพลงอยู่แล้วอาจารย์ยากไหมฮะกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ฮะ
ไม่แก้ ไม่ยากอันนี้คือความสามารถเขาล้วนๆส่วนหนึ่ง
ครับผม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนก็ได้
แล้ว
นะฮะถ้าเราจะเอาเทคนิคของเรามาใช้จริงๆนะฮะ
แล้วถามว่าตอนเข้ามาทำอัลบั้มได้ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวด้วยไหมฮะหรือว่าไม่ต้องเลย
มีครับก็มีแนะนำนี่แหละครับแนะนำจากครูเพลงบ้างแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงบ้างในเบื้องต้นในการใช้เสียงเนี่ยครับ
ครับผม อืม ครับผม
ทางค่ายก็ได้มีโอกาสแบบทางผู้ใหญ่เขาก็ส่งไป
อืม
ให้เราลองฝึกดู
อืม
ครับ
ก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกตรงนั้น
เพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเราเลยก็คือ
เพลงรักแฟนเก่ามากอะไร
เพลงนี้เลย
จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
เพลงนี้ใครเป็นคนแต่งครับ
ครับ
พี่อู๋พี่เปิ้ลครับอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ครับแบบอาจารย์พิรศักดิ์กับอาจารย์ธีรวัฒน์
ครับผม
อืม
ครับผมซึ่ง บอกได้ว่า เอาเนื้อมาให้ดูครั้งแรกคือผมแบบว่าผมชอบเลย
ครับ ชอบเลยคือโดนเลยอยากจะร้องเพลงนี้เลย
อืม
ใช่ครับก็คือว่าคำมันตรงไปตรงมาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่น่าจะมาเป็นคำมันเป็นเพลงที่มันแบบว่า เป็นแนวใหม่เป็นเพราะว่าแนวเพลงเจมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นแนวเพลงลูกทุ่งป๊อปร็อก
ครับ ลูกทุ่งมีความป๊อปมีความร็อก
อืม
ใช่ครับ
อยู่ในนั้นด้วย
มันเลยเขาเรียกอะไรอ่ะเพลงมันทำให้เรามีตัวตนตรงนี้
ครับ
อืม
ครับผม
นะฮะ
จะเหมือนทำหน้าสงสัยครับจะถามอะไรครับ
<laughs> ไม่ใช่หลังจากที่เพลงนี้ออกมาเนี่ยรักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่ากระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับเจมส์
ครับ ครับผม
ก็กระแสตอบรับดีครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามกันจริงๆแล้วก็แฟนเพลงทุกคนที่ให้กำลังใจเจมส์
ครับผม อืม
ครับผมแล้วก็ ต้องขอบคุณอาติกิตธรรมัสด้วยครับผมที่ให้โอกาสเจมส์ตรงนี้ครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็นอกจากกระแสตอบรับจะดีแล้วนะฮะก็ยังได้ข่าวว่าติด
อืม
top 5 นะฮะการดาวน์โหลดเพลงที่มากที่สุดของแกรมมี่ด้วยใช่ไหมฮะ เพลงนี้
ก็ใช่ครับ
ครับ
อืม
ติด top five ของตึกแกรมมี่ตรงนี้
เป็นไงภูมิใจเลยไหม
ก็ดีใจครับ
อืม
ครับผม
คือเราทำงานไปเราไม่รู้หรอกว่าเพลงมันติด top five
เออ เดี๋ยวเจมส์ของเจมส์ตอนนี้เข้าวงการในวงการเพลงแล้วก็วงในการแสดงเนี่ยมานานแค่ไหนละ ประมาณกี่ปี
ก็2 ปีได้ครับ
2 ปี
อืม
ตั้งแต่
ประสบการณ์ก็ถือว่าเยอะ
ครับ
แล้วก็กับเพลงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้แล้วก็
ครับ
ได้ไปทำอะไรบ้างหลังจากนั้นนี่คนรู้จักแล้วเจมส์ชินกฤช
ก็
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
โอกาสครับผมเขาเรียกว่าโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่
ครับผม อืม
ทางแกรมมี่เนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็ให้เราลองมาฝึกประสบการณ์ฮะ
ครับผม
คือตั้งแต่เขาเรียกอะไรล่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตกับรุ่นพี่อย่าง
ครับ
ครับ
พี่ก๊อตพี่ตั๊กแตนชลดา
ได้ร่วมเวทีกันแบบกับซุปตาอย่างนั้นเลยฮะ
ได้ร่วมเวที ใช่ครับผมได้แสดงแบบหน้าเวทีจริงเจอคนเยอะบรรยากาศจริงเนี่ยครับออกคอนเสิร์ตใหญ่ๆจริงๆเนี่ยครับ
อืม ครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม แล้วก็จากนั้นเรา
ครับ
ก็ได้โอกาสในเรื่องของการแสดง
อ
อืม
ตอนแรกแสืดงโฆษณาก่อน
ม
โฆษณาที่แสดงอะไรฮะ
ก็เป็นโฆษณากาแฟยี่ห้อหนึ่งครับผม
อ่า
ก็ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
ที่ได้แสดง
ใช่ครับ
ยากไหม
ยากมากครับ
เออ
แล้ว ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ
ครับ
มันเป็นมาแสดงละครอีก
ครับ
เป็นซิทคอม
ตอนนั้นโฆษณาก็ว่ายากแล้ว
โฆษณาก็ว่ายากแล้วซึ่งแค่สั้นๆนะฮะ
อืม
แค่สั้นๆจำซีนนั้นได้ไหมที่แบบว่ายากที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันกับเรามันรู้สึกว่ามันใหม่มากแล้วเรารู้สึกว่ามันยากคือซีนไหนที่ต้องทำอะไรอ่ะที่เจมส์ทำอะไรฮะ
ก็เหมือนทาสี
ครับ
ทาสีแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเขา
เหนื่อยจริงไหมเหนื่อยจริง
ตอนแรกไม่เหนื่อยฮะแต่ว่า
คือมันต้องเล่นนะฮะคุณไม่ได้ไปวิ่งรอบหนามบอลนะฮะ
แต่ผู้
ครับผม
กำกับผู้กำกับเขาเหมือนแบบว่า
ครับ เขาว่าไงฮะมันยังไม่ใช่
มันยังไม่ใช่เขาก็เลยให้ทาเป็นร้อยรอบเลยคราวนี้
เหนื่อยจริง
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 เลยผ่าน อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ประมาณนั้น
ทีหลังถ้าจะแสดงมาปรึกษาพี่เฟรนชิพ
ปรึกษาพี่แอมสิมาปรึกษาอะไรเป็นล่ะ
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อเป็นซีนนั้นคือยาก
อืม
ใช่ครับ
และที่ยากยิ่งกว่าคือได้มีโอกาสไปเล่นละคร
ใช่
อ
นะครับเรื่องอะไรฮะ
ครับผม
ืม
เรื่องหมัดเด็ดเสียงทองครับซึ่งเป็นละครไม่ธรรมดาเป็นซิทคอมจังหวะต้องแบบเป๊ะโป๊ะการโยน
ครับผม ครับผม
เออ
ตอนนี้ก็ยังมี
ส่งมุก
ไปรับส่ง
อยู่ใช่ไหม ยังออกอากาศอยู่ที่ผมว่าเป็นซีซั่นแรกผ่านไปแล้ว
อืม
ใช่ครับผม
เอามาที่ character ที่เราเล่นน่ะเป็นใครอะไรไงชื่ออะไร
ชื่อในเรื่องรับบทเป็นผู้กันครับ
ผู้กันนี่ character เป็นยังไงฮะ
ครับผู้ เออ
ก็คือ character เป็นนักร้องขี้นอยฮะเอาจากตัวจริงอ่ะขี้อายขี้นอย
อ่า ครับ
อ๋อพี่น้อย
ขี้อาย
ครับผม
เออ
ขี้อาย
อันนี้คือตัดภาพมาอันนี้ใช่ไหม
นี่แหละนี่แหละเอ
ใช่ไหมฮะที่
ใช่ใช่
<coughs> ที่เราเล่น
อ
เลยครับ
ในละครใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็จะเป็นแบบ
อ๋อเฮ้ยมันดูแบบว่า
นักร้องแบบว่า
ดูหลุดป่ะ
พี่ออฟอะฮะพี่ออฟหลุด
พี่ออฟนี่เป็นตัวฮา
แล้วใครอะซ้ายอะเอาเหรอ
ซ้ายน่าจะเป็นคู่จิ้นในเรื่องก็คือเหมือนเป็นนางเอกคู่ผมอะไรเงี้ยครับเป็นน้องมีนา
อ๋อ อันนั้นนางเอกเหรอฮะ
ครับผม
เออดูพี่ออฟดูพี่ออฟ
เดี๋ยวซ้าย ออฟนี่พระเอกป่ะ ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไผ่พี่ไผ่
พี่ไผ่
พี่ไผ่
พงศธร
เล่นพระเอก
พี่ไผ่พงศธร
สนุกครับผม
โอ้โห
อืม
มันเป็นไงบ้างสำหรับละครพอจากโฆษณาว่ายากแล้วละคร ยากกว่าไหม
ละครยากครับผม
แต่พอเล่นไปสักพักมันน่าจะปรับตัวเองได้แล้วรู้วิธีการในการแสดงป่ะ
ใช่ครับผม ก็ เลยรู้จังหวะแล้วก็รู้วิธีการมากขึ้นก็อาศัยแบบไปถามผู้กำกับพี่โอ๊คเงี้ยครับก็ไปถามแล้วก็รุ่นพี่พวกรุ่นพี่พี่สนเดอะตาเงี้ยครับ
อืม ครับ เออ
แล้วก็ไปหาคำแนะนำแล้วเขาก็สอนว่าเออมันมีเทคนิคแบบนี้นะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ส่งให้เราไปเรียนการแสดงด้วยใช่ไหมคือมีบทมาให้เล่นเลยหรือว่าเราใช้วิธีการถามเอาฮะ
ก็ ใช่ ก่อนแสดงละครเรื่องนี้ครั้งแรกก็คือไปแค่เวิร์กช็อ
ครับ
อืม
อืม
ปรวม
ครับผม
ไม่ได้นั่นไม่แบบแยกเดี่ยวก็คือไป
อืม
ครับผม
รวมๆกัน
อ๋อ
แต่ก็มีเวลาช่วงสั้นๆเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็แบบว่า ต้องบอกว่าใหม่สดทุกอย่าง
อันนี้ผ่านละคร งานละครเนี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ในการถ่ายทำใช่ไหมฮะประมาณหนึ่งปีได้
ใช่ครับ ปีหนึ่ง
อือ
ครับผม
อันนี้คือเล่นเรื่องเดียวเลย
ฮึ
ครับ
ที่กำลังเล่น
เรื่องแรก
นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไงเป็นชิปนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับได้เป็นตัวละครตัวนั้นตอนนี้
ครับ ใช่
ถ้าถามกลับมาเนี่ยคืออาจจะตอบว่ายากเมื่อเริ่มต้นแต่ผ่านมาปีกว่าแล้วความรู้สึกตรงนั้นกับการแสดงเป็นไงบ้าง
ครับ
ก็ รู้สึกสนุกครับแล้วก็เหมือนเราได้อีกความรู้หนึ่งที่เราแบบว่าอยากจะนำเสนอกับแฟนๆนะครับ
อื
ยังถือว่าการแสดงยากอยู่ไหม
ม
ยากครับ
ก็ยังยากอยู่การแสดงกับร้องเพลงอันไหนยากกว่ากัน
การแสดง
ยังยากกว่าอยู่ดีเอาเป็นว่าร้องเพลงแล้วรู้สึกมันสนุกกว่านะมันง่ายกว่าแต่พี่ถามว่าการแสดงกับร้องเพลงไหนยากกว่ากันร้อง
คือ
ร้องเพลงเออ
เพลงยากกว่าเห็นไหมอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันพี่อาจจะแบบ
อ๋อ
มันยังไม่ได้อย่างเฟรนชิพได้สองอย่างเลย <laughs> นะขอแบบ
ไม่ได้ดีสักอย่าง
ไม่ได้ทีไม่ได้อย่างแหมนะอุตส่าห์ชงให้ขอฟังแบบเสียงสดๆหน่อยได้ป่ะแบบนิดนึง
เอ อ
ไหนๆก็แบบ นะเพราะว่าการแสดงเขาอาจจะไปติดตามดูได้นะครับในทีวีแต่ว่า
ครับ วันเสาร์ทุกวันเสาร์นะฮะ 20:30
บอกโปรโมทตัวเองได้นะฮะ on air วันไหนครับละครที่คุณเล่นอยู่
ครับผม วันไหนนะพี่ <laughs> อ่ะ
โอ้โห วันไหน
วันเสาร์ครับผม
วันเสาร์กี่โมงฮะ
ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ครับผมทางช่อง
ครับผม
9ด้วยกันครับผม
ทางช่อง 9 สองทุ่มครึ่ง
ครับครับ
สองทุ่มครึ่ง
ถึงสองทุ่มสี่สิบ เฮ้ยเร็วไปแล้ว
<laughs> อันนั้นเร็วไปครับ
ละครอะไรมี 10 นาทีล่ะ
ชั่วโมงเนี่ยเพิ่ง
สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง ครับผมก็
ครับผมไม่ใช่สารคดี
อืม
เป็นซิทคอมอารมณ์ดีครับ
ครับ
ครับ
ผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
โอเค
นะฮะไหนๆน้องเจมาทั้งทีแล้ว
นะครับ แสดงเนี่ยไปดูได้ติดตามได้เมื่อกี้บอกเวลาไปแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยไอการร้องเพลงเนี่ยอยู่ในเส้นเลือดเลย
เออ อยู่ในสายเลือด
เส้นเลือดขอดเลย
ไม่
เส้นเลือด
อ๋อ
<laughs> ฝังลึกไปคุณพี่
นะฮะอยู่ในสายเลือดเลย อยากฟังแบบสดๆหน่อย
เออ
เอาสดๆนะฮะ
เพราะว่าแบบนะได้ที่หนึ่งอ่ะ
พี่ชอบอ่ะ
บิว
ยังครับ
คือ
คือว่าร้องเพราะมากอ่ะ
คือติดตาม
ยัง
ยังครับยัง
ตั้งแต่ตอนประกวดแล้วอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
เออ ไหว้พระเถอะลูก
พอรู้ว่าน้องมานี่ดีด้าเลยโอ
ดีดาหมายความว่าอะไร
้ ดีใจ
เขาใช้คำว่าระริกระรี
เอาเหรอ รัว
อ่ะเดี๋ยวฟังหน่อยน้องเจมส์รักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่าปรบมือจ้า
ครับ เป็นเพลงสนุกสนุกใช่ไหม
เพลงช้าตึงๆสิ
เอาเหรอครับ
เออ
ลองแล้วนะฮะ
โอ้โหร้องเสียฮะ
เป็นเธอได้ไหมเข้ามาดามใจฉันที ก็เจ็บอย่างนี้ปล่อยไว้คงรอดลำบาก ใจเป็นแผล อ่อนแอต้องการคนช่วยมากๆอยากมีคนรัก อยากมีสักคนเข้าใจ
เจมส์อย่าทำอย่างนี้
เฮ้ยเขาไม่
เอาเหรอ
พี่หวั่นไหว
ได้ให้เล่นเป็นนางเอกมิวสิก
เออ
นะอ่ะปรบมือหน่อยแล้วกัน
ไม่คือ
เป็นไง
ก็ร้องไป แสดงไปผมอยากให้แบบว่านักแสดงต้องแบบว่าได้ทุกอย่างเลย
ครับ
ได
ครับ
อ๋อ
้ได้เจมส์เล่นอย่างนี้ได้นะเจมส์
จะได้
นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวพี่หันหน้ารอเลย
เป็นยังไงบ้าง รุ่นพี่เฟรนชิพครับกับรุ่นน้อง
อุ้ยเขาเพราะอยู่แล้วเจมส์อ่ะ
อ๋อ
ดีอยู่แล้ว
นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูโยนเข้า
ครับผม
MV เพลงนี้กันเลยแล้วกันนะฮะรักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่านะครับจากน้อง
ครับ ครับ
ครับผม
เจมส์ชินกิจครับ
ครับผม
ไปดูของจริงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อฮะ
ครับ
thaithai channel คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
นี่ดังมากนะครับรักแฟนเก่ามากเท่าไหร่จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
ครับ
ครับผม
อืม
สรุปแล้วมันคือเป็นการบอกรัก
เป็นการบอกรักครับผม
ใช่ไหมอย่างที่เราเปรียบเทียบเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่เหมือนเพื่อนล่ะ
ที่ ครับ
เฮ้ย เรารักนายมากเลยเอ้ยไม่ใช่ดิ
อืม
เรารักเธอมากเลยเนี่ยแฟนเก่าเราเคยรักมามากเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ใช่ครับ
ถ้าเราได้คบกันเนี่ยเราจะรักให้มากกว่า
ครับ
อืม
ให้มากกว่าคนเก่าอีก
ป๋าแลดูมี
ใช่
inner นะจ๊ะ
อะไรนะนะอันนี้คือเล่าออกมาแบบนี้ใช่ไหมคือ
คือ
เออ
MV อยากต้องการที่ถ่ายทอดอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ว่า MV ประมาณนี้ครับแต่จริงๆแล้วเพลงนี้ตีความหมายได้หลายอย่างทุกๆความ
ครับผม
อืม
รักเลยครับ
ครับ
ครับผม
ฟังได้ทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่ คือถ้าแฟนเก่าฟังเนี่ย ก็เหมือนแบบเยอะ
สะอึกเลย
ก็สะอึกเฮ้ยเออเราอ๋อมันรัก มันใช่อะไรอย่างเงี้
รักคนใหม่
อ
ย คื
ม
นใหม่ฟังก็รู้สึกจริงเหรออะไรประมาณนี้ก็คือแบบ ได้ทั้ง สอง
คือคนฟังแล้วแต่การตีความไงถ้าคนโดนทิ้งมามันก็จะรู้สึกแบบหนึ่ง
อย่างใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็คนที่ไปเจอความรักใหม่ก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะเอาความรักของเราที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยเคยรักกับคนเก่ามากเท่าไหร่ก็ให้คนนี้เต็มที่มากขึ้นไปอีก
อืม อืมใช่ฮะ
คนที่โดนบอกรักแบบนี้ก็รู้สึกดีนะโอ้ยฉันแบบว่าโดนเขาดูแล take care ดีกว่าคนเก่าอีกเหรออะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
เออ นะฮะ
นะฮะ
คนเก่าฟังก็เหมือนแบบอ๋อเอามาเย้ยอะไรประมาณนี้
ชีวิตจริงเป็นเหมือนกันไหม
อะไรนะครับ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหม
ทำไมต้องเปลี่ยนเสียง ชีวิตจริงเคยไหมเคยรักใคร
กำลังจะมันจะต้องมีแบบหนักเบานิดนึงเออ
มีแฟนไหมเคยรักแฟนใหม่แฟนเก่าอะไรมากกว่ากันไหม
อืม
อืม ผมว่า ผมว่าถ้ามีแฟนก็ควรจะรักแฟนใหม่ให้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ๋อแล้วเคยมี รักแฟนใหม่อยู่แล้วนึกถึงแฟนเก่าไหม อันนี้ยิ้มไม่อันนี้ถามเฟรนชิพไหม
ผมลืม
โอ้ยจะถามทำไมให้มันงงขึ้นมา
เอาเหรอ
เอาเป็นว่าลืมไปแล้ว
เอาลืมไปแล้วลืมไปแล้วนะฮะเราห้ามมาปนกัน
ตอนนี้ ทำงานดีกว่า
เพราะเดี๋ยวคนใหม่ จะ
เออ
เสียใจ จบนะฮะ
<laughs> และนั่นคือซิงเกิลที่สร้างชื่อให้กับเจมส์ชินกฤช
ครับผม
อืม
เจมส์จินกิจอะไร
เอาก็ต้องชื่อน้องเขาก็ชื่อเจมส์
ครับผม
เห็นไหม
ครับ
เจมส์
เนาะนะแบบหล่อหล่อเลยใน MV
เออ เออ
ครับ
นี่ฮะวันนี้มา
แผ่นนี้
เต็มรูปแบบแล้ว
คาราโอเกะวางแผงเป็นวันแรกด้วยในวันนี้
ครับผม
สำหรับซีดีของเขานี่นะครับอันนี้
ใช่ครับ
อืม
วางแผงแล้ว
วางแผงมาแล้วซีดีนี้วางมานานแล้วครับแต่ว่าวันนี้
เรียบร้อย โอ้วางจนซีดเลยนะฮะ
อ๋ออันนี้
อ๋อเขาเป็น
เอาละ
correction
เอาละก็
เป็นสีครับ
หรือเปล่า
อะไรฮะมี 10เพลงด้วยกันทั้งหมด
เออ
10
เลย
ครับ
เพลงด้วยกันครับผมซึ่งเพลงในนี้ก็จะมีทั้งช้าทั้งเร็วและกลางสนุกมากๆเพลงไหนร้องยากสุดใช่ไหมฮะ
ครับ เพลงไหนร้องยากสุดอะ นะฮะ
อืมเพลงทุกเพลงเลยครับ
ทุกเพลงเลยนะครับมี
ครับผม
อืม
MV มี MV แล้วทั้งหมดกี่เพลงครับที่ทำ
ตอนนี้ครบแล้วครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ที่แรกที่เจมาบอกกล่าวกันให้กับทุกคนได้รับรู้ว่า
อืม
อืม
วางแผงแล้วทั่วประเทศครับผม
อืม
วันนี้เป็นคาราโอเกะมีภาพด้วยนะซึ่งใน
นะครับ
อืม
คือ
นั้นเจมก็แสดง MV ด้วย
คุณผู้ชมฮะฟังมาเนี่ยเหมือนแบบ step เอ้ยง่ายนะประกวดมานู่นนี่นั่นปุ๊บมาการเป็นนักร้องจริงๆเนี่ยมันยากนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
ต้อง
ใช่ไหมที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมัน
อดทนเนาะครับ
อยู่ๆคุณจะมาร้องเพลงแล้วมันจะโดนเลยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสียงของเขาจะออกแนวเป็นพี่ก๊อต
อืม อืม
ขนาดนั้นเลยแล้วกว่าจะมา
ใช่ครับ
หาเสียงได้เนี่ย
หาเสียง ครับ
เราต้องติดป้ายเยอะมากนะฮะ
ติดป้ายแล้วก็
เอาเหรอฮะ
ไม่ใช่หา
เดิน
เอาเหรองั้นนะ
เสียง คือหาเรนจ์คือหาช่วงเสียงของ
อ๋อหา
ครับผม
ตัวเอง
ช่วงเสียงคือเขามีวิธีการอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ครับ
ตอนแรกเนี่ยที่เห็นบอกว่าเสียงยังไงร้องยังไงก็เหมือนพี่ก๊อต
อืม
ครับผม
อันนี้จริงไหม
ก็จริง
ลอง
คือ
ยังจำเสียงของพี่ก๊อตที่เราร้องตอนนั้นได้อยู่ไหมฮะ
จำได้ดิ
ไม่เอาสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีอาจจะลืมไปละเราร้องยังไง
เอาเพลงอะไรดีนะพี่ก๊อต
เชฟช่วยหน่อยดิช่วยน้องหน่อย
เอาเพลงอะไรดี ต้องมีสักวันแล้วกันอ่ะ
อืม
อ่ะง่ายๆอ่ะมา
ต้องมีสักวันต้องมี สักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
โอ้
โอ้โห
โอ้
เนี่ยผมนั่งหลับตาไม่ได้มองน้องเลยเนี่ยโอ้โหก๊อ
อืม
ตมาร้องอยู่ข้างๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ซิล่า
คล้ายนะ
อ่า
ค
<laughs> พี่ก๊อต
ไม่ใช่ครับ
ล้ายนะ คล้ายคล้าย
ครับ
ก็
คล้ายๆ
ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ร้องเพลงพี่ก๊อตครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่า
เป็นไอดอล
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งเราได้ทำงานร่วมกับพี่เขาเงี้ยครับ
ครับ
ไปเขาเรียกอะไรไปออกคอนเสิร์ตด้วยกัน
อ
อ๋อไปด้วยกันด้วยแล้วได้เคยบอกเขาไหมว่าพี่ผมแบบร้องเหมือนพี่อยู่อะไรเงี้ย
ื ม
เขา
ประมาณเล่าให้ฟังไหม
รู้
เขารู้อยู่แล้ว
อยู่ใช่ครับผมแล้วก็ไปออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตกับพี่ก๊อต
ครับ
อืม
ล่าสุดที่ผ่านมาซึ่งตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นจนร้องเป็นพี่ก๊อตไปเลย <laughs> พี่ก๊อตก็เลยเอ้ยมีพี่ก๊อตสองคนเหรอเอาไม่ใช่นะฮะ
ๆครับ ก็คือ
ตอนนั้นทำไง
ที่ไหนครับ
<laughs> ที่นู่นอ่ะเก็บสีคอนเสิร์ตตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นครับพี่ก๊อตก็บอกว่าให้ร้องเป็นตัวเราครับผม
เจอพี่ก๊อต ครับผม
ร้องเป็นตัวเราที่สุดแต่ว่าในขณะเดียวกันร้องเพลงเขานี่แหละแต่ก็ให้ร้องเป็นเรา ผมก็ ผม
ให้ร้องของพี่ก๊อตแต่ให้ร้องเป็นตัวเรา
อืมให้เราเป็นตัวเรา
โอ้โหขนาดพี่ก๊อตยังร้องไม่ได้เลยนี่พูดถึงผมเองนะ มันร้องเป็นตัวเราด้วย แล้วทำไงวิธีของเราก็คืออ่ะลืมพี่ก๊อตไปแล้วก็เอาใส่ความเป็นตัวเองลงไป
ก็พี่ก๊อตบอกว่าเจมส์ขอ
ครับผม
ร้องแบบพี่เหมือนเดิมมาดีแล้ว <laughs> เพราะว่า
<laughs> มึงไม่ต้องเปลี่ยน
เออ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วดีสุด
<laughs> ขอโทษทีนะเฟรนชิปลองแบบพี่ก้อนหน่อยได้ไหมแบบแต่เป็นตัวเรา
เออ ทำไม จะยังไงล่ะพี่ก๊อตเป็นตัวเรายังไงล่ะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
เออ
มอบกล่องดวงใจอ่ะ
นิด อืม
ถ้าเป็นพี่อ่ะ
เพชรเป็นชิปอ่ะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ
โอ้โห
หวงคุณเงี้ยใช่ไหม
อันไหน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 อันนี้นี่คือเป็นเฟน
ก็จะเป็นเฟนไง เออเป็น
หวาน
อ๋อ
เฟน
เสียงหวานมาก เอาไว้ที่คุณ
เดี๋ยวแลกเบอร์กันแล้วไปคุยหลังไมค์นะฮะอ่ะมาพูด
และเดี๋ยวเราพูดถึงซิงเกิลใหม่
ครับผม
ครับผม
หน้าอย่างฉันมันโง่ใช่ไหม
ครับผม
เนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไงฮะ
เฟรนชิปถาม
ก็
เรา
พี่เหรอ
ไม่ใช่ถามเจมส์
เหรอ จะได้ตอบอ่ะ <laughs> ครับ
ก็น่าอย่างฉันเนื้อหาเพลงนี้ก็
ครับผม
อ่ะเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่2แล้วกัน
ครับ
ครับ
เนื้อหาก็คือเหมือนความรักที่มัน เจ็บช้ำโดนหลอกครับผมเหมือนแบบ
อืม
อืม
ว่าเราโดนคนรักเราเนี่ยหลอกมาตลอดว่าเขาเนี่ยรักเรา
ครับ คนนี้คือคนรักใช่ไหมใน MV เนี่ยอ๋อ
ไม่ใช่
คนผู้หญิงสิครับผม
คือผู้หญิง
เออพระเอกพระเอกพระเอก
<laughs> ครับเล่าต่อเล่าต่อ
เหมือนโดนหลอกอะเนาะ
ใช่ครับผม ก็คือเราก็เห็นอยู่ทุกวันนี้แหละ
อืม
ครับผม
ว่าเขาคุยกับคนนู้นคนนี้อยู่
อืม
เออก็ยังหลอกกันต่อไป
ทีนี้ก็แบบ ใช่เราก็ทนทนทนว่าสักวันหนึ่งเธอจะทำแบบนี้อีกนานเท่าไหร่
อืม
ก็ทนไม่ไหวแล้วคือมันคนเรามันมีขีดจำกัดใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไปบอกเออทางใครทางมันดีกว่าเราทนไม่ได้ละ
สุดท้ายมันคนเรามันเมื่อไม่ไหวก็ต้องเดินออกไป
ใช่ครับผม
แล้วผู้หญิงเขาทำไง ก็แยกกันไปเพราะผู้หญิงเขามีคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน MV ฮะ
ครับ
ใช่ครับ ก็มีคนอื่นก็คือแยกกันไปทางใครทางมัน
สรุป
อ๋อ
อืม
จริงๆก็ไม่น่าทนตั้งแต่แรกนะแต่ว่า
ก็ด้วยความรักนะครับ
ด้วยความรักใช่
อืม
แกล้งโง่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เหมือนโดน เหมือนเธอลูบหลังแล้วกลับไปตบหัวเข้าใจไหมฮะ
อ่าฮะ
ตบหัวแล้วลูบหลังแต่นี่ ลูบหลังแล้วตบหัว
รูปหลัง
ทำดีก่อนใช่ครับผม
ไล่ขึ้นไป
พระคุณพระทูลหัว เฮ้ยเพลงนี้ในการเตรียมตัวถ่ายทำนานไหมครับ
ก็ ไม่นานครับ
อืม
ทุกอย่างจะอยู่ที่เนื้อเพลงมากกว่าครับผม
อืม
ครับ
ตรงนี้ก็กว่าจะได้ซิงเกิลที่2
ครับ
ออกมาก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่อู๋พี่เปิ้ลด้วยเช่นกันที่ผลิตผลงานดีๆมาขอบคุณอาจารย์ยีนโปรดิวเซอร์ตรงนี้ครับ
อืม
อืม
ที่แบบว่า ทนเหน็ดทนเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงๆ
อยากจะรู้จังเลยว่าทำไมคนแต่งคือถึงหยิบ ประเด็นนี้ออกมาแต่งเพลงนี้รู้ว่ามันเหมือนกับในสังคมปัจจุบันนี้เหรอที่คนเรามันเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
ประมาณนั้นครับ
อืม
คือเขาเรียกอะไรอ่ะเขามองความเป็นพื้นฐานอะไรเงี้ยก็มาถามเจมส์แล้วก็เหมือนกับว่า
ครับผม
อยากให้มันเป็นแนวไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเจมส์ก็เป็นคนแบบตรงไปตรงมาก็แบบว่าเอาอะไรที่มันแบบว่า ยังไงก็ได้อาจารย์คือเอาที่มันตรงไปตรงมาแล้วก็ทุกๆความรักอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ที่ฟังแล้วแบบว่าอ่ะ เพลงซิงเกิลแรกเป็นรักแล้ว
อืม
ซิงเกิลที่2อยากให้แบบช้ำๆอะไรเงี้ยครับ
อื
ก็แบบ
ม
โอเคครับ
ของเราก็ยังยืนอันเนี้ยก็ยังเป็นลูกทุ่งป๊อป
ป๊อปร็อก
ล็อกอยู่
ครับ
ก็จะมีหลายแนวด้วยกันจริงๆในเพลงนี้
มัน บอกได้นะฮะสำหรับอันนี้มีทั้งหมด10เพลงน่าสนใจหมดเลย นะครับ
นี่ เพลงนี้ก็
อืม
เพราะครับผมก็คือเพลงโสด
ครับ
เป็นเพลงมีจังหวะขึ้นมาหน่อย
อืม
สำหรับคนโสดๆนะครับผมแต่โสดอย่างเดียวไม่พอต้องไปลองฟังว่าโสดแล้วต้องอะไรด้วย
อืม อ๋อนะครับ
เออๆๆๆๆ
พูดถึงในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยการถ่ายทอด
อะไรเงี้ย
บทเพลงหรือว่าเนื้อหาของแต่ละเพลงอย่างเพลงที่เราจะมี
ครับ
MV มาเปิดกันให้ด้วยนะฮะสำหรับเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ หน้าอย่างฉันไม่โง่ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยตัวนี้คือการถ่ายทอดเนี่ย
อืม
เราต้องทำยังเตรียมตัวยังไงในการที่จะเข้าถึงเพลงเพลงนี้แล้วร้องออกไปอ่ะให้คนฟังแล้วฟังแล้วรู้สึก ถึง ความรู้สึกตรงนั้นจริงๆนะฮะ
ก็ ตอนนั้นก็คือ
ครับ
ก่อนเข้าห้องอัดเนี่ยเจมก็แบบว่าบิวตัวเองว่าเหมือนเราโดนหลอกนะทุกๆความรักเลย
ครับผม ครับผม
เอาแบบว่าแค่
คือในชีวิตจริงเราไม่ได้เคยโดนแบบนี้ถูกไหม
ครับ
ก็มีครับเพื่อนก็เหมือนความรักได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้ง
เหมือนกัน ความรู้สึก
คนรอบตัวที่เราใช่ครับผมเราก็แบบเอาหยิบตรงนั้นมา
ใกล้เคียงกัน ครับ
ก็คือแบบว่า นะสังคมสมัยนี้อะไรเงี้ยครับเราก็แบบอ่ะ
อืม
นั่นไป
อืม
แค่นั้นเองครับ
อืม
อืม
ฟัง
กำลังฟังแล้ว
ฟังแล้วเหมือนจะถามอ๋อเหรอ
กำลังจินตนาการตามว่า
ครับ
เพลงนี้เนี่ยคือมันเหมาะกับเฟนจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
คืออยากชม MV
แสดงว่ามีประสบการณ์ตรง
คุณโง่มากเลยเหรอ
<laughs> ไม่
คุณยังแบบ
หน้าอย่างฉันมันโง่ใช่ไหมอะไรเงี้ย คือหน้าน่ารักอย่างเงี้ยแล้วโง่ใช่ไหมคือทุกคนจะมองว่าโง่ใช่ไหมคือแบบ
ใช่
น่ารักจิตใจดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เฮ้ย
เจมส์
เจมส์พยักหน้าเดี๋ยวบอกว่าใช่พี่ <laughs> นะอ่ะยังไงก็ ตอนนี้มีช่องทางการติดต่อแล้วก็โปรโมทแล้วก็การ
อืม
โหลดอะไรยังไงโปรโมทได้เลยนะฮะตอนนี้
ครับผม หลักๆเลยก็คือวัน
ครับผม
ครับ
นี้เลยครับผมวัน
อัลบั้มเต็มเนี่ยวางแผงแล้วนะครับ
วางแผงแล้วครับผมวันนี้
วันนี้ฮะ
จับจองกันได้
เลยทั่วประเทศด้วยกันเลยครับผมทั้งเ
ครับผม
ครับ
ป็น DVD คาราโอเกะครับผม
ครับผม
ซื้อไปลองร้องฟังดูลองร้อง
เพลิดเพลินในครอบครัว
ครับผมแล้วก็ลองร้องตามเจมดูก็ได้ตรง
ครับ
ครับผม
นี้ครับแล้วก็ฝากทั้ง10เพลงด้วยกันแล้วก็ ฝากติดตามที่ IG ของเจมก็จะมี
เข้าไปในอันไหนเอ่ย
IG ก็เป็นเจม
นี่ขึ้นอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับผม
IG ฮะเจมส์ชินกิจนะครับ
ครับผม Facebook
ครับ
ตามนี้เลย
ก็จะเป็นเจมส์ชินกฤช
ครับผม
หรือแฟนเพจก็จะเป็นเจมส์ชินกฤชภาษาไทย
แล้วเราติด
อา
พูดลืมไปพูดถึงตอนนี้นะครับมีทั้งละครทั้งเพลง
ครับ
แล้วงานที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับเราไป ออกคอนเสิร์ตออกทัวร์บ่อยไหมอะไรยังไง
ตอนนี้ก็
แผนการทำงานของเราเพื่อแฟนคลับเขาจะได้ไปเจออะไรอย่างงี้ได้เขาติดตามได้ที่ไหนอะฮะ
อ๋อติดตามใน Facebook ครับเดี๋ยวยังไง
ครับ
ครับ
เจมส์ก็รายงานบอกตลอดตอนนี้ก็มีทัวร์เขาเรียกลองประสบการณ์ครับผม
ครับผม ครับผมทำยังไงบ้าง
ก็ไปทัวร์กับรุ่นพี่เหมือนเดิมนี่แหละครับก็ไปทัวร์ทั่วประเทศสำหรับเขาเรียกอะไร
ครับผม
เป็นเข้าผับอะไรเงี้ยบ้าง
อือฮึ
อืม
ลองดูซึ่งชีวิตจริงไม่เคย
แล้วมันช่วยในเรื่องของเวทีในเรื่องของการร้องเพลงของเราให้มันดีขึ้นแบบ มีความกล้าแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราอยู่บนเวทีเราต้องทำยังไงบ้างมากขึ้นไหมประสบการณ์ตรงเนี้ย
ครับ
ก็ต้อง เขาเรียกอะไร entertain แล้วก็สื่อถึงคนดูให้อยู่ซึ่งมันสื่อยากมาก
เออ ครับผม
ในโรงเบียร์
อ๋อเพราะว่าบางคนนี่เขาก็ไม่ได้สนใจ
อือฮึ
แต่
กินข้าวขาหมูอยู่
ไม่ครับแต่ที่ไหนได้คือเขาอินนะครับเขา
เป็นไงอินไหม
อือฮึ
อินครับ
อืม
อ๋อ
ครั้งแรก
รุ่นพี่มีแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะสำหรับเจมส์
ก็ส่วนมากเป็นการให้กำลังใจมากกว่าตรงนี้ครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ซึ่ง ชีวิตเส้นทางเราก็โอเคอยู่แล้วเราก็ดูแบบรุ่นพี่ ทุกคนเป็นตัวอย่างตรงนี้ครับ
ครับผม
และนั่นคือรุ่นพี่ ได้บอกน้องเจมส์บ้างนะครับก็อยากจะให้น้องเจมส์เนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องเหมือนเจมส์ในวันนี้ครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรใช่เป็นเจมส์เป็นไอดอลของหลายๆคน
อืม อืม ถือว่าเจมส์เป็นไอดอลของเขา วันนี้มีโอกาสมาตรงนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่แบบอยากจะเป็นแบบเราเนี่ยเขาดูเราอยู่
ครับ
ให้กำลังใจแล้วก็บอก เคล็ดลับบอกอะไรเขาหน่อยได้ไหมฮะเป็นกำลังใจให้พวกเขา
ครับ
เคล็ดลับง่ายๆเลยครับก็คือ
ครับ
สู้ครับผมสู้แล้วก็ต้องอดทนฮะ
ครับ
ก็คือแล้วก็ต้องรักด้วยรักในสิ่งที่เราอยากจะเป็นรักมันก่อนแล้วเราก็ทำมันให้ถึงที่สุด
อืม ใช่
ถ้าเรารักมันแล้วเราจะไม่เหนื่อยแค่นั้นเองครับ
อืม
นะครับถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นจากความรักความชอบเนี่ย
ใช่ครับผม
ครับ
ต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนต่อให้มันหนักหนาแค่ไหนนะฮะเราจะต้องอดทนมากแค่ไหนมันก็ทำได้
ครับ ครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบไม่ได้รักแล้วมันไปไม่ถึงนะ
แต่ ใช่ครับต้องลองดูครับลองนับดูถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็นั่นแต่ทีนี้ว่าขอให้สู้ลงสู้ไปก่อนบางคนเนี่ยเคยมาบ่นกับเจมส์เฮ้ยร้องเพลงไม่
ครับ
เมื่อไรบอกลองซ้อมดูหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ากว่าเจมจะมาหาเสียงเจมก็แบบร้องเป็นหลายร้อยรอบอะประมาณ
โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะได้ออกเป็นซิงเกิลกว่าจะได้ออกมาเป็นอัลบั้มแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะ
อืม
ครับ
นะว่าเราอย่าท้ออย่ายอมแพ้
ใช่ครับ
ยังไงก็สู้ๆครับ
นะครับ นะฮะยังมีเวลาฝากหน่อยละกันเนาะ
ครับอ่ะสุดท้ายแล้ว ฝากผลงานอัลบั้มชุดนี้กันหน่อยนะครับเจมส์ครับอัลบั้มชุดนี้นะครับเจมส์ชินกฤชนะฮะ
ครับผม อืม
อ่ะ
นี่เลยครับผม
นี่เลย
ครับผม
ฝากอัลบั้มชุดที่1ของเจมส์นะครับผมชุดเปิดฉากนะครับ
อืม
ทั้ง CD แล้วก็ DVD คาราโอเกะตอนนี้วางแผงแล้วทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
มีภาพให้รับชมกันด้วยซึ่ง10เพลงเจมส์ก็แสดงเองด้วยครับ
ได้
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจมส์ชินกฤชนะฮะ
นะครับ ขอบคุณมากนะครับน้องเจมส์ครับที่มาในรายการเราวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณครับ
ฝาก
ก็ก่อนจะลากันไปก็พี่ก็จัดให้เลยนะฮะสำหรับเพลงของเราที่จะมาโปรโมทอยู่แล้วหน้าอย่างฉันมันโง่ใช่ไหมเจมส์ชินกิจนะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่จะต่อกันเลยนะก็
ครับ
อะไรยังไงเพราะใครนะฮะปาวลี
อ๋อได้ครับ
พรพิมลนะครับฟีกันอยู่แล้ว
อย่าลืมนะครับผม ดอกจัน 1237040ครับ
ครับผม นะฮะวันนี้ขอบคุณน้องเจมส์มากนะครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจมส์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ แต่เราสองคนยังอยู่นะครับกับ MV ที่จะเปิดให้ชมครับเชิญเลยฮะ
ครับ
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง